ที่เพื่อนๆเห็นประชาชนต่อแถวยาวขนาดนี้เพราะว่าทุกคนอยากกินของดีในราคาไม่แพง
นั่นก็คือสวนทุเรียนหมอนทองแท้ๆจากสวนขวัญใจนั่นเอง
เพียง 500 คิวต่อวันเท่านั้น อยากจะบอกว่าเจ๊ขวัญใจ 800 ไร่มาทั้งทีตลาดแตกทุกงาน เพื่อนๆรู้เปล่าเจ๊ขวัญใจอ่ะขนทุเรียนมาขายที่เนี่ยกว่า 50 ตัน
สถานที่จัดงานคือบิ๊กซีบางบอนนั่นเองเขาจะขายทุเรียนตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 10 กันยายนนี้
และที่สำคัญใครอยากซื้อทุเรียนหมอนทอง 49 บาทเขาจะเริ่มแจกบัตรคิวตั้งแต่8:45ย้ำนะบัตรคิวมีแค่ 500 ใบเท่านั้นหมดแล้วหมดเลย และภายในงานก็ยังมีทุเรียนขายปลีกราคาถูก
ทุเรียนหมอนทองโลละ 99 บาทมีตลอดทั้งงานคุ้มแบบนี้หาที่ไหนได้ยาก
ที่เนี่ยยังมีพี่ๆพนักงานนะช่วยเคาะทุเรียนอยากได้ทุเรียนความสุขเป็นแบบไหนนะสามารถบอกพี่เขาได้เลยทุกคนนะเชี่ยวชาญทางด้านทุเรียนแบบสุดๆพอเลือกทุเรียนมาเสร็จแล้วนะก็ไปต่อคิวชั่งกิโลได้เลยหลังจากนั้นก็จะได้ตัวเลขที่ชั่งกิโลมาต่อจากนั้นเดินไปอีกจุดหนึ่งเพื่อจ่ายเงินแค่นี้ก็เรียบร้อยซื้อมาเสร็จปั๊บนะเลยขอให้พี่เขาผ่ากันสดๆเลยจะได้รู้ว่าทุเรียนหมอนทองจันทบุรีของเจ๊ขวัญใจ 800 ไร่อาจจะเป็นยังไงเพื่อนๆดูเด่นเนื้อโคตรฟูตัวเนื้อเยอะนะเม็ดแห้งด้วยกรอบนอกนุ่มในนะหวานละมุนสุดๆเอาจริงๆนะหยิบลูกไหนโดนใจทุกลูกแน่นอนเพื่อนๆดูหน้าคนกินนะแค่คิดก็ฟินแล้วเดี๋ยวลองให้ป้าๆกินบ้างดูดิเป็นยังไง
ด้วยนะชิมเป็นไงบ้างครับ อร่อยไหมเสื้อสีแดงอร่อยไหม
เจ๊ขวัญใจ 800 ไร่รับประกันชั้นหนึ่งทุกลูกเคลมได้ทุกกรณี ถ้าเน่าหนอนอ่อนขาวรับเคลมให้ฟรี โดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆเลย และมหกรรมทุเรียนครั้งนี้ เจ๊ขวัญใจ 800 ไร่ จัดขึ้นที่บิ๊กซีบางบอนตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 10 กันยายนนี้ เอาจริงๆนะงานนี้คนรักทุเรียนห้ามพลาด เพราะว่าทุเรียนของสวนขวัญใจมีคุณภาพ ขอบอกว่าเปลือกบาง4-5 ภูมาแบบเต็มๆ ของอร่อยๆแบบนี้อย่าลืมมากินกันนะ